ในตอนที่กำลังแต่งตัวให้โมอายอยู่นะฮะผมก็ได้มาเจอกับโมอายอีโมจินะรู้สึกว่าจะได้มาเจอหน้าใหม่ของโมอายแล้วนะครับเพราะว่าหน้าเก่าเนี่ยเราใช้มานานแล้วแล้วก็มีคนใช้ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะงั้นมันเนี่ยจะซ้ำกับคนอื่นผมก็เลยมาเจอหน้าใหม่นะฮะแม่โมอายหน้าใหม่ว่ะซึ่งหน้าเนี่ยมันคืออีโมจิเลยนะเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับนี่พอใส่เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะหน้าแม่งโคตรปั่นอ่ะดูดิมันจือปากด้วยอ่ะโคตรเท่เลยแล้วทุกคนสังเกตไหมฮะว่าตอนนี้ร่างกายของโมไอนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะแต่ยังเป็นตัวมินิอยู่นะครับยังเป็นตัวเล็กอยู่โมไออาจจะเป็นร่างสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวเล็กไปอีกนานเลย <laughs> แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ซัดล็อกสโตนเดี๋ยวลองใส่ดิแต่หน้านี้ก็ดูดีเหมือนกันนี่หว่าผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาหน้าไหนดีนะฮะตอนนี้ผมก็จะใส่หน้าโมไออีโมจิไปก่อนนะฮะนี่นี่นี่ก็จะเป็นหน้าโมไออันนี้เลยนะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อด้วยดีไหมเปลี่ยนเสื้อเป็นเบคอนดีไหมเสื้อแบบเบคอนอุ้ยมันก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะเออเปลี่ยนเป็นโมไอสีขาวดีกว่าเอ้ยเท่เท่โอเคจากนี้ไปโมไอน่าจะเป็นชุดสีขาวนะครับแล้วก็หน้าอีโมจิแบบนี้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่นะฮะเข้าเกมเลยดีกว่านะฮะพูดมากเกินไปละ Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับหรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ไอ ดี เล่นแต่ไม่อยากฟาร์มเองทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop ผมว่ามันดูแปลกๆมันทำตัวแปลกๆทำไมมันถึงลอยแบบนี้วะขอสัมผัสหน่อย ไม่มีคนอยู่แถวนี้ เรียบร้อยสัมผัสแบบนุ่มนวลมันลอยอีกแล้วมันลอยอีกแล้วผมว่ามันต้องมันต้องเตรียมบินแน่เลยนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าโปรมันจะไม่ทำงานนะโปรกระจอกไอ้นางไปฟาร์มมือเหอะนะฮะถ้าจะเล่นโปรแล้วกระจอกขนาดนี้ไปไปไปซึ่งตอนนี้นะครับโมอาเนี่ยเป็นเผ่ากูลนะเนื่องจากว่าหลังไมค์เนี่ยได้ทำการไปฟาร์มพวกบอสมานะครับจนได้เผ่ากูลมาเป็นที่เรียบร้อยละซึ่งตีไปหลายตัวมากๆเลยนะครับแต่ช่วงเวลานั้นเราไม่ได้อัดนะเพราะว่าเราหากันตอนดึกนะครับก็ใช้เป็นในเรื่องของ Ectoplasm ทั้งหมดหนึ่งร้อยในการแลกมากับคบเพลิงนะครับเป็นคบเพลิงสีฟ้านะฮะเอามาแลกตรงนี้เลยก็จะได้มาเป็นในเรื่องของเผ่ากูลซึ่งเผ่ากูลเนี่ยมันจะมีความสามารถในการวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ดูดเลือดมาถ้าจะไม่ผิดไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะแค่วิ่งเร็วนะตอนนี้มันจะวิ่งเร็วตอนกลางคืนครับซึ่งมันก็เหมือนเผ่ามิงเลยนะต่างกันกับเผ่ามิงเนี่ยมันวิ่งเร็วตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันดีดนะมันดีดอะไรไม่รู้เพราะงั้นนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำ วี สอง วี สาม ด้วยนะถ้าจะไม่ผิด วี สอง เนี่ยมันจะดูดเลือดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ วี สาม เนี่ยมันจะมี skill ในการกดนะฮะซึ่งกดแล้วเนี่ยเราจะรี cooldown ได้เร็วขึ้นนะครับเขาบอกมันจะรี cooldown ได้เร็วขึ้นสมมติเราใช้ skill อย่างเงี้ยปึ๊บเมื่อหลอดเนี่ยมาถึงครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณนี้นะฮะเราสามารถกดได้อีกรอบหนึ่งนะแต่ตอนนี้ยังกดไม่ได้เนื่องจากยังไม่ได้ทำแล้วไอ้นี่มันอะไรของมันวะเนี่ย ในชื่อมันชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งมันไปอาบูดาบี report เลยถึงมันจะไปช่วยอะไรก็เถอะนะฮะและในตอนนี้นะฮะโมไอเนี่ยก็ต้องมาทำภารกิจนะครับของเผ่ากูล วี สอง นะฮะที่มันก็ของเผ่าทุกเผ่าเลยนะครับ วี สอง เนี่ยก็ทำเหมือนกันก็คือหาดอกไม้นั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะครับมันเป็นตอนกลางคืนนะเพราะงั้นเนี่ยต้องหาดอกเสียเงินก่อนนะครับมันถึงจะง่ายเอ้ยมีมีของล่างนี้เช้ายังวะโอ้โหจะเช้าไม่ทันนะครับไม่ทันการโอ้โหเราใช้ผลมังกรอยู่ด้วยผมว่าผมต้องเปลี่ยนว่ะตอนนี้ผลมังกรยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะฮะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะซึ่งคิดว่าต้องเปลี่ยนแล้วนะต้องเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของผลจิ้งจอกคืนเพราะว่าผลจิ้งจอกนี่มันเดินทางเร็วลาก่อนมังกร King of Fruit แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังช้าอยู่นะเนื่องจากยังไม่มีร่างหมานั่นเองใกล้เช้าแล้ว ไม่น่าทันนะฮะแต่ถ้าทันก็ดีทันไหม ทันไหมอุ้ยทัน ปึ๊บโอเคมาฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมาฟาร์มดอกสีทองต่อนะครับก็คือดอกสีเหลืองนั่นเอง น่าจะไวนะชึบชึบ ชึบชึบชึบใช่ผมจิ้งจอกเนี่ยสบายสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาฟาร์มตรงนี้นะเนื่องจากว่ามันมีของบางชิ้นนะครับที่มันต้องใช้ไปในเรื่องของเขี้ยวแวมไพร์ในการ craft ใช่หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่วะน่าจะใช้ตีบวกหรือเปล่าแต่ว่าเราต้องเก็บนะครับต้องเก็บไว้เห็นว่ามัน drop ยากมากๆเลยไอ้ตรงนี้นะฮะ ยิงเลยโอ้ย drop มาแล้วโอ้ยได้มาแล้วว่ะได้มาตอนไหนวะเนี่ยเพิ่งเห็น แล้วแบบเขี้ยวแวมไพร์นี่คือไม่ drop โคตรเกลือดูดิ โคตรขี้งกเลยในตัวเรามีกี่วะเนี่ยเขี้ยวแวมไพร์เนี่ย โอ้ยมีอยู่ทั้งหมดสิบอันนะฮะไม่รู้ว่าต้องใช้เยอะหรือเปล่าไปไปไปเดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปหาดอกสีแดงต่อนะครับแปลงร่างอืมเซิร์ฟนี้จะมีคนล่าเราหรือเปล่าไม่มีนะฮะเนื่องจากว่าเราแม่งเข้าหัวสูงสุดว่ะแล้วดูดิเข้ามานะครับไม่เคยจะเจอคนไทยเลยไม่เกิดว่ะแถวนี้บอสเกิดหรือเปล่าบอสก็ไม่มีนะฮะตรงนี้ไม่มีนะฮะต้องกลับไปที่เกาะแรกไปที่ Kingdom of Road ก่อนเลยก็คือหน้าเกาะนะฮะอุ้ยตรงนี้มีคนฟาร์มเต็มเลยนายนายนายบังเลยบังไม่ให้เล่น <laughs> บังไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นอุ้ยแมกมาโอเค เดินทางต่อนะฮะตรงนี้มีหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงดอกแดงเก็บเลยโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็กลับไปที่ Green Zone นะฮะเราวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีคนขับ ฟัน โอ้ยไม่ตายด้วยโอโอเคโอเคโอเคทำ วี สอง นี่ก็คือเอ่อห้าแสนเลยนะครับเปลเลยโอ้โหลองดิมันจะดูดเลือดหรือเปล่านะครับเฮ้ยมันเกิดอีกแล้วตีมา ตีมาลองดิเฮ้ยนายนาย นี่นะฮะมันดูดเลือดนะลองดูลองใหม่ลองใหม่ ชึบชึบชึบลองตีดูนะฮะ นี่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 มันดูดเลือดเร็วมากแล้วก็วิ่งเร็วนะครับตอนนี้วิ่งเร็วมากมาดีตามไม่ทันตามไม่ทัน ไปไหมไปไหมเฮ้ยเขา airline มาเหรอนี่ไง airline มาขี่มาไปครับงานไปครับผมเราต้องกลับไปที่คาเฟ่แป๊บนึงนะฮะเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสุ่มผลนั่นเอง นี่นะฮะคนนี้เขาใช้ผลอะไรผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเราสุ่มได้ผลดีๆอาจจะให้เขาอุ้ยแม็กมาอีกแล้วเหรอ อี พี ที่แล้วก็แม็กมานะเออเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆมีคนสุ่มได้ผลยางว่ะผลยางยืดนี่แล้วชื่ออะไรวะเนี่ย เค เอฟ ซี ต่อไปนะครับผมเนี่ยจะไปทำขั้นที่สามนะฮะซึ่งขั้นที่สามถ้าจำไม่ผิดต้องฆ่าคนนะมีใครฆ่ามันต้องได้ฆ่าหัวเปล่าวะหรือว่าฆ่าเฉยๆอะไรอ่ะ ยี่สิบห้า เอ็ม เข้าเซิร์ฟมาชื่อเฟอร์เก้าเก้าเก้าด้วยชื่อมันก็น่ากลัวแล้วก็คือเราต้องฆ่าคนให้ครบห้าคนนะฮะเดี๋ยวนึงผมรับฉายาก่อนแป๊บนึงผมกลับโอเคเราเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะฮะแล้วก็ต้องฆ่าคนให้ครบห้าคนคาเฟ่เดี๋ยวผมว่าผมต้อง save ที่นี่ว่ะมันไม่มีคนเลยอ่ะทำไงดี คนไปไหนหมดว่าแต่ทำไมผมไม่เคยเจอเซิร์ฟคนไทยเลยวะเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงผลแสง เสียงผลแสงแถวนี้ มีหรือเปล่า ต้องฆ่าคนให้ครบห้าคนนะฮะต้องรับ quest ใหม่ด้วยปะเนี่ย ใครจะไปทำได้วะเซิร์ฟที่เงียบกริบแบบนี้คนไทยก็ไม่มี จะมีคนช่วยเราหรือเปล่า โหแย่จังเลย เอาเป็นว่าโปรโมตตัวเองเลยละกัน <laughs> โปรโมตตัวเองเลยละกันในเมื่อมันยากนักนะฮะนี่คือชื่อของผมนะฮะชื่อจริงๆก็คือ Moai not human นะครับก็คือ Moai ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะครับกดติดตาม ไอ ดี ผมเนี่ยก็สามารถจอยผมได้นะเพราะงั้นก็ไปค้นหาชื่อผมแล้วก็กดติดตาม ไอ ดี ผมไว้เดี๋ยวผมเปิดให้จอยนะครับทุกคนก็สามารถจอยกันเข้ามาอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะจอยผมแล้วก็ให้ผมฆ่าเล่นหรือว่าจะมาฆ่าผมวะต้องโดนตามล่าแน่เลย เฮ้ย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 นาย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 ฆ่าคนนี้ได้ปะ teleport จะไปไหนเออฉันฉันขอฆ่าได้หน่อยแลกกับผลอะไรดีไม่มีผลอะไรให้มันเลยฆ่าไม่ได้แน่เลยนะครับค่าหัวน้อยนะมันเวลน้อยอ่ะไม่น่าจะจัดการมันได้หรอกแต่ผมรู้จักคนคนหนึ่งอยู่นี่เขาน่าจะพร้อมยินยอมให้เราฆ่านะไหนๆก็ไหนๆละแวะมาทางนี้ก็ขอหน่อยเติมคูณสองเติมทุกอย่างไปละ ถ้า drop ง่ายจะเป็นอะไรที่ดีมากนี่แน่นี่แน่เอ้า drop เลยเดี๋ยวเข้าไปฟาร์มตอนนี้ยังไม่ฟาร์มหรอกขี้เกียจอย่างที่บอกฮะผมรู้จักอยู่คนนึงนะฮะที่จะให้เราฆ่าโดยแบบไร้ข้อกังขานี่นะฮะตัวหลักเราเองอุ้ยนี่ใครโอ้ยบิลลี่บิลลี่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ด้วยโอเคฮะลองดิอุ้ยผลแมงมุม Trading Spider for Phoenix ไม่มี Phoenix level แค่เจ็ดร้อยกับ หนึ่งพัน เองนะฮะผมไปดูมาแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับรีบทำให้มันเสร็จชึบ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 ตัวหลักฉัน โอ้จะตกแล้วเนี่ย สาม เอ็ม ซึ่งตอนนี้ตัวหลักของผมไปอยู่หน้าเกาะแล้วนะฮะเพราะว่าแถวนี้มันคนเยอะนะกลัวกลัวโดนจิ้มนะครับเดี๋ยวไม่รอดเสียค่าหัวฟรีมาแล้วออกมาแล้วอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมีคนมาแบบนี้ ชึบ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  โอเคได้มาหนึ่งคิวเฮ้ย เปิดหรือเปล่า ไม่เปิดเหรอมันต้องเปิดดิมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟมา เฮ้ยนี่ไงเปิดจริงด้วย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไม่มีเผาด้วยโอ้โหตายได้เนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆ ต้องยิงระยะไกลนะฮะไอ้นี่อีกหมัดเดียว โอ้ยไม่ทันโอ้โหมันเร็วกว่าได้ไงวะเนี่ยไปไหนแล้ววะนี่มันอยู่ใน safe zone ยิงอัดเลยเรียบร้อยไม่มันพิมพ์มาแต่พิมพ์ไอ้พวกประมาทพิมพ์กลับเลยอ่ะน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 ่ะ โดนโดนโดนนี่แน่ มาไอ้ฆ่าซะดีๆโอ้โหไม่โดน มันโดนยากมากเลยอะ หมัดเดียว ปึ๊บเรียบร้อยฮะได้มากี่รอบละสี่รอบเราต้องท้าอีกรอบนึงนะฮะเฮ้ยเฮ้ยจะฆ่าผู้เล่นใหม่เออ ผมใช้ตัวหลักในการเสกนะฮะเสกเจ้าทะเล <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนมา มันพยายามตีเจ้าทะเลนะฮะโอ้ยฮะขาดอีกแค่ค่าหัวเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะสามารถเอ่อปลดล็อกเผ่ากูลแล้วนะฮะ ตายเรียบร้อย ไปลองไปซื้อดูไปที่ dog house นะแต่เมื่อกี้ผมตายไปรอบนึงอ่ะไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะฮะตายไปไม่ใช่ว่าตายแล้วต้องเริ่มใหม่หมดนะร้อง <laughs> ร้องเลยมอบมาซะขอนี่ไงได้แล้วแค่สองล้านนะฮะรวมกันเป็นสองล้านห้าแสนนะฮะสำหรับหนึ่งเผ่าโอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็สามารถเอ่อรี cooldown ได้เร็วขึ้นนะครับกดอย่างนี้ไปฮะยิงไปรอบนึงพอมันรีถึงประมาณครึ่งหลอดนะครับผมจะกดเผ่าประมาณนี้นี่ฮะกดได้อีกรอบนึง โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวอุ้ยเหมือนจะมีคนมามีคนมาอยู่หน้าเกาะนะฮะเมื่อกี้ผมไปดูใน ไอ ดี หลักมาไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไง อืมโดนโดนดักหน้า ไปไหน ไปไหน อุ้ยไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอก <laughs> ไม่ได้แดกหรอกน้องเผาเลย ฟิวถึงจะไม่แรงนะฮะแต่ว่าขัดจังหวะได้ อืม อืม เรียบร้อยเผาปลาก็เอาไม่อยู่หรอกเอเวอร์พีพีมันจะเอาอีกรอบนึงว่ะมันจะเอาว่ะได้นะได้หมดอ่ะ นี่แน่เป็นไงอะเจ็บปะมามาทำไรทำไร ทำอืมอุ้ย unstoppable force ว่ะหยุดไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันเปิดอีกรอบแบบนี้ก็เอาค่าหัวมาแจกฟรีดิ อืมอืม จะไปไหนจะหนีไปไหน โดนหมดหนีไปก็ไม่รอดหรอกแปลงร่างมาเขาตบหน่อยอะไรเผาปลาเผาปลาแล้วไงเผาปลาก็เอาไม่อยู่หรอกเผาปลาก็เอาไม่อยู่หรอก อืมสามรอบเรียบร้อยฮะนี่เสียงผลเสือมันกำลังฟาร์มอยู่เหรอจะบอกให้คนเดิม คนเดิมปะ ขอเช็คแป๊บ คนใหม่วะทำไมผลเสือมันขายเหรอทำไมเกลื่อนจังเลยเฮ้ยมาช่วยเพื่อนฟาร์มเออ เอาวะไปช่วยแล้วมั้งเนี่ยแบบนี้เฮ้ยอืมเหมือนไม่เห็นนะเห็นเห็นหมดแหละทำอะไรเห็นหมดแหละ นี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอืมจะแกล้งผู้เล่นใหม่เหรอ โดนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เป็นไงวะถ้าคิดเราดีกว่านี้น่าจะดีนะ นี่ไงอืมมัวแต่ชาร์จโดน ตายโอ้ยไม่ตายตรงนี้ต้องควรโอเคนะตอนนี้ก็ได้เผ่า วี สาม มาอีกหนึ่งเผ่านะฮะก็คือเอ่อเป็นเผ่าพิเศษนะซึ่งเผ่าพิเศษเนี่ยผมจะเก็บก่อนเผ่าธรรมดานะฮะเนื่องจากว่าเผ่าธรรมดาเนี่ยมันทำง่ายแล้วก็เผ่าต่อไปครับก็คือเผ่าไซบอร์กนะฮะซึ่งจะเป็นเผ่าพิเศษแต่ว่ามันต้องใช้ Fist of Darkness แล้วก็ต้องตีรอจนกว่าจะได้คอมานะฮะจะเป็นคอเบนที่จะมาแลกเป็นในเรื่องของเผ่าไซบอร์กนั่นเองมันน่าจะยากนะครับซึ่งก็ต้องมีผู้ช่วยนะเพราะงั้นไว้ อี พี หน้าว่าแต่ทำไมผมไม่เจอคนไทยเลยวะขอเปลี่ยนเซิร์ฟหาคนไทยแป๊บหนึ่งดิเอ่อหลังจากที่ลองเปลี่ยนเซิร์ฟหาอยู่สักพักหนึ่งนะครับแบบหาคนไทยนะดูสิ่งที่ผมเจอดินี่เป็นเซิร์ฟเวียดนามหรืออะไรไม่รู้เนี่ยผมไม่เจอคนไทยเลยไม่รู้เขาไปไหนกันหมดวะ นี่เราต้องแวะมา map คนไทยนะฮะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เจอคนไทย
เออสวัสดีค่ะ
วันใด
นี่ต้องเปิดเสียง
พี่สาวชื่ออะไรคะ
เอ้ยมีเด็กก็ไม่เปิดไมค์ทำไมไม่เปิดไมค์กัน
ฮัลโหล
คนนี้เขาพยายามคุยคนนี้บอกไม่เปิดไมค์สรุปใครผิด
ได้ยินเสียง ต้องต้องออกแล้วเข้าใหม่ไหมเพราะว่ามันจะมีบางครั้งที่เข้าแบบมาแล้วแบบเออเออตอนนี้คือคือไม่ได้ยินอยู่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินผมปะครับ
ได้ได้ยินค่ะได้ยิน
ไม่ว่าคนตัวสูงนี่น่าจะบักอมุงกูส นี่คนไทยปะ อุ้ยเสียงคนเล่นเปียโน
เพื่อนเราหายไปแล้วอ่ะ
เขาคุยอะไรกันวะคุยไม่รู้เรื่องเลยอะคนแก่เราไม่คนแก่วะเราไม่ไม่เข้าใจเด็กเลยวะอันนี้อะไรนี่โอ้ยแก๊ง
เงินสดเดี๋ยวเดี๋ยวจะอันนี้เติมเลย
ไม่จะบอก
เอาไหมมันเงินในบัญชีมีอยู่พี่ มีอยู่ประมาณกี่บาทวะ
สองร้อย
มีอยู่อันนี้ห้าพันกว่าบาทเองพี่มา
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยขอขอสักพันหนึ่งพี่
มีห้าพันบาทเลยเออเด็กสมัยนี้ก็รวยวะเด็กสมัยนี้ก็รวยจังวะ
เติมก่อนนะ ช่วงนี้ช็อตหน่อยน้อง
พี่เล่นสล็อตดิพี่ไม่เล่น
เฮ้ย
ไม่เล่นไม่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 เล่นหนูไม่เล่นพี่
อะไรเฮ้ยออกออกออกผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
โอ้ได้ยินแล้วค่ะโอ้เป็นที่พี่จริงๆเนี่ย
พี่สาวชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อน้ำค่ะ น้ำเฉยๆ
ไม่ชื่อน่ารักชื่อน่ารัก
เย่ ขอบคุณแกอุ้ยเขินดิเออ
ผมไปเจอมา map หนึ่งนะฮะ map มีชื่อว่า Brookhaven แบบนี้ผมว่าเด็กไทยต้องเล่นเยอะแน่ๆเลยเออผมคิดผิดวะสวัสดีมีคนไทยไหมมีปะเนี่ยคนไทยเนี่ยเอ้ยสวัสดีเขาคือใครนี่อะไรนั่นอะกินไฮเตอร์เป็ดโปปะเนี่ย เลยต้องเดินถอยหลังวะผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกเกหลอนอุ้ยต้องปิกนิกกลางถนนแบบนี้ไม่ดีนะจับถูกจับถูกปรับถูกในนามของตำรวจนะฮะเราขอจับกลุ่มนายในนามของตำรวจผิดกฎเกณฑ์ไม่เจอคนไทยเลย เฮ้ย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 ไม่ขำไม่ขำไม่ขำเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยไม่ไม่ไม่ดูดดูดอะไรมาดูดทำไม ต้องออกต้องออกให้ทันออกก่อนต้องชิงออกเอ้ยผมออกไม่ได้เอาตายได้แล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ข้างบนสิว่าเอ็มอย่างงี้โอ้บิ๊กมัมเราโดนบิ๊กมัมฆ่าแล้วมันเผา วี สี่ ด้วยโอเคครับนะเรากลับไปที่โลกแรกนะครับแล้วก็ผมจะให้โอกาส map นี้อีกครั้งหนึ่งส่งคนไทยมาให้ฉันซะพิมพ์ดีครับเลยเนี่ยผมจะพิมพ์ดีครับทุกเซิร์ฟให้ดูนะฮะทำไมคนอื่นเขาเล่นเขาเจอคนไทยวะทำไมเราเล่นไม่เจอคนไทยเลยเนี่ยไม่เจอคนไทยเลยเว้ยต้องพิมพ์นะฮะดีครับ เจอไหมนี่นี่ใครนี่นี่ใครนี่เออมันก็มีแต่แบบมีแต่ต่างชาตินะครับเขามองเรามาแล้วก็เป็นต่างชาตินะไอ้นี่พิมพ์อะไรอ่ะหลังจากที่เปลี่ยนเซิร์ฟมานานนะฮะนานพอสมควรเลยนะครับผมก็ไม่ได้เจอคนไทยอีกเลยนะครับยกเว้น map นั้น map เดียวนะที่เจออ่ะโอ้ยมีคนกำลังสุ่มผลอยู่ว่ะมีคนอยู่ที่เกาะนี้ใช้สูตร <laughs> ตีเราทำไมวะ ผมว่าผมเลิกคิดที่จะตามหาคนไทยแล้วก็ โอ้ยหัวอะไรวะ อะไร จะหนีไปไหน ไปไหน ไม่ให้หนีโอ้ยมันเข้าประตูมา เห็นนี่ไง ต่อยปั๊บเรียบร้อยถึงก็เป็นไก่เขียวโอเคเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะฮะก็ไม่เจอคนไทยนะครับผมก็ล้มเลิกที่จะหาไปแล้วนะครับตามล่าคนไทยไม่เจอคนไทยเลยสักคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลย